สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเซเลบสาวแซ่บโดนถล่มยับหลังโผล่เม้นสวยรูปแซนกระติกจากกรณีที่วันนี้ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า มีการแถลงสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาโดยแก๊งบนเรือหลังตำรวจแถลงสรุปคดีส่งสำนวนให้อัยการทั้งหมดก็ได้รับการประกันตัวต่อมาทางด้านแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ได้โพสต์ภาพคู่กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันโนใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเองปลอออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะท่ามกลางชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นพบว่าเซเลบสาวสุดเซ็กซี่อย่างครีพัสวีพิศสอนอัคราภาคอมเมนต์ว่าสวยไปแซนก็ได้ตอบว่าขอบคุณครับงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับทั้งบอกว่าไปหมดทั้งบอกว่ายังมีอารมณ์มาชมกันสวยอีกท่านบอกว่าสมองไม่ได้มีอะไรเลยต่อไปเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยแค่ผิดชอบชั่วดียังไม่มีสมองไตร่ตรองอีกท่านบอกว่าเขาไม่มีมดลูกค่ะเป็นบุญของเด็กอีกท่านบอกว่าตัวแม่เองยังไตร่ตรองชั่วดีไม่ได้แฮชแท็กลูกหรอแฮชแท็กอย่าหวังเป็นต้นทั้งนี้สาวครีก็เคยโพสต์แสดงความอาลัยแตงโมผ่านอินสตาแกรมด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ